นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาลบรูปภาพนะครับจากไลน์นะครับที่เราได้ส่งไปแล้วนะครับเราอยากจะลบนะครับทั้งเราแล้วก็คนที่เราส่งไปให้นะครับก็คือลบทั้งสองฝ่ายได้อย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนจะพาเข้าไปลบนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆไปที่ Line Application ของเรานะครับกดเข้าไปที่ Line Application ของเรานะครับให้เพื่อนๆนะครับมองไปที่ข้างล่างนะครับหาคำว่าแชทนะครับหาคำว่าแชทนะครับ กดที่คำว่าแชทนะครับเห็นไหมครับปุ๊บ พอกดที่คำว่าแชทเสร็จปุ๊บให้เรามาเลือกนะครับว่าเราอยากจะลบนะครับรูปภาพที่เราส่งไปให้ใครนะครับสมมุตินายจนจะ ลบจากคนนี้นะครับนี่ เป็นแก้ว2ใบนี้นะครับ ใบแรกนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะลบแบบ ลบแค่เรานะครับแต่อีกฝ่ายไม่ต้องลบนะครับคือทำอย่างไรนะครับให้กดค้างไว้นะครับที่แก้วใบแรกนี้เห็นไหมครับ แก้วใบแรกนี้นายช่างจนจะลบ แค่เรานะครับไม่ลบ คนที่เราส่งไปคือไม่ลบทั้งสองฝ่ายนะครับลบแค่เราให้กดค้างไว้นะครับ แล้วกดที่คำว่าลบนะครับตรงนี้ นะครับกดที่คำว่าลบปุ๊บนะครับแล้วก็กด ลบด้านล่างนะครับกดลบด้านล่างตรงนี้ กดลบ แล้วก็กดลบอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือการลบแค่เรา ไม่ลบเขานะครับคือไม่ลบคนที่เราส่งไปให้นะครับแต่วิธีต่อไปคือการลบทั้งเราและก็ลบทั้งเขาทำอย่างไรนะครับ กดค้างไว้ที่รูปภาพเหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้ที่รูปภาพนะครับปุ๊บ นะครับแล้วให้เรากดตรงนี้ ยกเลิกข้อความนะครับตรงนี้คำว่ายกเลิกข้อความนะครับกดเข้าไป คำว่ายกเลิกข้อความนะครับ มันก็จะบอกว่านะครับให้เรายกเลิกนะครับยกเลิกไปเลยยกเลิกข้อความไปเลยนะครับ กดปุ๊บ แค่นี้นะครับเราก็จะลบได้ทั้งเราและก็เขานะครับแต่วิธีนี้นะครับวิธีนี้จะลบได้เฉพาะ เวลาจำกัดหรือเวลาที่เรากดส่งผิดแล้วเรากลับมานะครับกลับมาลบนะครับส่งผิดแล้วเราลบทันทีนะครับ ไม่นานมากเกินไปนะครับแต่ถ้า เราส่งไป นานแล้วนะครับก็ไม่สามารถลบของเขาได้นะครับเราก็จะลบได้แค่เรานะครับวิธีนี้ใช้ได้เฉพาะช่วงเวลาอันสั้นๆเท่านั้นนะครับก็ใครอยากจะลบนะครับใครส่งผิดปุ๊บอยากจะลบทันทีได้แบบนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ